ข่าวของพี่ชายสุดหล่อของเราหน่อยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ เขาเพิ่งไปออกอีเวนต์ล่าสุดมา
ค่ะ
ก็เลยมาอัปเดตชีวิตกันหน่อย เพราะว่าถ้าเจอกันในแต่ในโซเชียลเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพี่เวียร์เนี่ยจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
อืม เออ
ไม่ว่าจะเป็นนครนายก
เออ
เขาใหญ่
ใช่
กับคุณวิกกี้ภรรยาของเขาแล้วก็ลูกของเขานะครับน้องวิริน
ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ
ต้องบอกว่ามุ่งมั่นในการทำสวนทุเรียนอย่างคณารสมากๆเลยนะสวนคณารสเนี่ยซึ่งพี่เวียบอกว่าไปได้สวยมากๆนะครับ
อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์เขาดีกว่าครับ
ค่ะ
โอ้ดีครับสนุกครับนิ่งสวนนี้ก็เราเราขายมาหลายปีแล้วหมายถึงว่าเรามีผลผลิตมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้สนุกสนุกกันก็อร่อยหวานกรอบมันอุ้ยขายหมดขายหมด ตอนแรกเราก็กะว่าปลูกเอาไว้แบบ เราก็อยากจะกินนี่แหละเออแม่เราชอบ คุณวิกกี้ก็ชอบอะไรเงี้ยแต่พอมันขายได้ราคาปีนึงผมว่ามันก็มีเงินหมุนเวียนไม่อาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้เยอะนะ โอ้ถ้าถ้ามีของอ่ะเราก็กล้าทำถ้าทำได้เมื่อไหร่เดี๋ยวได้เห็นกันแน่ไลฟ์สดโอ้นี่ลูกนี้ บอกกันได้เห็นเลยอย่างนี้เออ
อ้าวไม่แน่นะในอนาคตอาจจะเห็นพี่เวียมาไลฟ์ขายทุเรียนก็เป็นไปได้นะคะอ่ะแต่พูดถึงพี่เวียปุ๊บก็ต้องมีอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆทุกคนอยากจะทราบนะนั่นก็คือผลงานละคร
ครับ ครับ
ซึ่งพี่เวียก็บอกว่าตอนนี้ขอโฟกัสกับการเลี้ยงลูกแบบ full time ก่อนนะคะ แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวให้เต็มที่ก่อนค่ะ
อืมอืมอืม
ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นช่วงเวลาที่เราพักด้วยแหละเราได้ เลี้ยง อยู่กับลูกใช่ไหมฮะ เราได้ช่วยคุณวิกกี้เลี้ยงเลี้ยงวิลินอะไรเงี้ยเราก็อาจจะห่างหายไม่ค่อยได้รับงานอะไรที่มันแบบยาวๆอะไรเงี้ยตอนนี้ก็พักก็ไม่ได้รับละครแล้วใช่ก็จะรับเฉพาะแบบสั้นๆพวกพวกแบบภาพยนตร์ หนังหรือซีรีส์ที่มันแบบว่าค่อนข้างแบบกระทัดรัดอ่ะ
ยังเป็นสัญญา
ยังมีสัญญาอยู่ครับผมยังเป็นเด็ก ยัง
เป็นช่องเจ็ด
ยังยังช่องยังช่องเจ็ดอยู่ต้องดูครับเผื่อมีรายการเผื่ออะไรพวกนี้เราก็อาจจะแบบทำได้อะไรเงี้ยแต่ละครไม่ไหวแล้วยาวไม่อยากห่างลูกห่างเมีย
เป็นไงพ่อหนุ่มไม่อยากห่างลูกห่างเมียขึ้นมาเลย
ต้องบอกว่ายกตำแหน่งคนรักครอบครัว สองพันยี่สิบสี่ ให้พี่เวียไปเลยนะคะ แล้วพี่เวียก็บอกว่าอะอย่างเรื่องผลงานถ้าเกิดเป็นละครยาวๆ
จ้ะ
อาจจะยังไม่ไหว แต่ถ้าเป็นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์สั้นๆ
อืม ก็มาสิครับ
ก็ยังสามารถติดตามได้อยู่พี่เวียยังพอรับได้และที่สำคัญใดๆ พี่เวียยังอยู่ที่ช่อง เจ็ด HD ไม่ไปไหนค่ะ
ครับผมโอ้โหเหมือนแอมพีรวัตรเลยนะครับไม่ไปไหนเหมือนกัน
รักครอบครัวด้วย
รักครอบครัวด้วย
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ